สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผม พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมเดินทางมาหาปู่ธุดงค์กลางป่าพี่น้อง พามารับชมโค้งสุดท้ายนะครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับผมมาหาปู่ตองวดแหละครับท่านผู้ชมอ่า มือนี้มาให้ปูเน้นให้ปูย่ำให้นะครับผม เอามาหอดมาถึงแล้วนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน นะครับไปรับชมรับฟังน้ำกันว่าปูจะเน้นชุดใดนะพี่น้อง อ่าเพื่อไปหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ท่าน นะครับ เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน <laughs> ถ้าเจ้ามาแต่ใส่คุณแม่
พระเจ้ามาแต่บ้านสูงพระเจ้าเอานำมาถวายอาจารย์
อ๋อครับผม
โอ้ย
เอาเข้าไปหาปูน้ำกันท่านผู้ชม
พ่อเฒ่า
กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญสุขเจริญสุขเป็นจั่งใด
ครับ
ค่ะ
ใกล้มือแล้วก็เลยแวะเข้ามาหาปูอีกรอบ
นำไปแล้ว
<laughs> เออ
ฝันดีบ่เจ้าค่ะปู่
ก็ฝันดีอยู่เด้อถ้ามันฝันทางแนวบ่ต้องห่วงเรื่องฝันมันฝันทุกคืน
ฝันสุขึ้นติปู
อือฮึ
ครับผม
ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ค่ะปู่
อือเขาเอาไปแล้วก็ตัวเดียวกันนี่ขันน้ำมนต์ก็ได้
ขันน้ำมันต์ตัวเดียวกัน เอา
อืม
จังไดคือคือว่าเข้าไปแล้ว
อ๋อเขามาขอน้ำมนต์ไปก็เลยเทไปน้ำเกลือทั้งน้ำมนต์พร้อมมานะ
โอ้
อ๋อใครจะมาขอน้ำมนต์
เออ
ครับปูก็เลยเท
เทไปน้ำกันนะ
เทเทไปพี่น้องปูเฮ็ดอยู่ขันน้ำมนต์แต่ว่าไอ้ใครจะมาขอ ขอน้ำมนต์ปูเลยเทไปแล้ว
ขันน้ำมนต์มัน มันเป็นสอง สองหนึ่งห้า
ครับ
อืม
โอ้ยก็สองหนึ่งห้ากับห้า ไอ้บ่แม่นไหมมันเป็นสองหนึ่งไอ้สอง แล้วก็เก้าแล้วก็หนึ่ง
สองเก้าหนึ่ง
อืมบ่สองเก้าหนึ่งกับห้าเก้าหนึ่งนี่ล่ะ
ในขันน้ำมนต์น่ะบ่ปู
แม่น
อืมมันเห็นบ่ชัดบ่ปู
ฮะ
หรือจังได
ก็ชัดนะเพราะว่ามันเป็นลบสองก็เป็นเลขเลขหามกำกึ่งหั่นนะ
ครับอืม มาให้ปูเน้นย้ำให้ละปู
แล้ว
อืม ฟันธงตัวใดละปูงวดเนี่ย
อืม
<laughs> เออ
นำไปแล้ว บอกคือเขาดอกกอน้ำเขาดอกนำเลย
ครับ
สี่ห้าหนึ่งกับห้านี่แหละ
ครับ
นำมันสี่ห้าหนึ่งแหละนำไปเลย หาหนึ่งสี่นี่แหละ
สี่หาหนึ่งหาหนึ่งสี่นี่แหละมาปู
หาสี่ศูนย์ละ
ครับ
ไปนี่แหละ
กับชุดที่ปูให้ตองวดเลย ครับผม
แล้วมันสิถือก็ต้องเป่าหลายเทื่อดอก
อ่า
หลายเทื่อหลายมันหลายมันสิอันนี้ต่อ
หลายเทียมมันหลายก็ยังเป็นตัวเก่ามาปู
ตัวเก่า
อ่าท่านผู้ชมนะครับที่ปูให้ตองวด หาสี่หนึ่งหาสี่ศูนย์วิ่งหาคือกับบ่ปู
วิ่งหาให้พอ
เลขขันน้ำมนต์ตัวใดกับปูเลขขันน้ำมนต์
หาหนึ่งเก้า
เอาเปียกปู <laughs> ครับผม
เลือกน้ำมันได้ซื้อ
เปียกน้ำโอ้เปียกน้ำตัวนี้ปู
บ่หาหนึ่งเก้ากะหาหนึ่งหกนะ
ครับ อืม
ว่ามันหาหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าน่ะหากับ ถ่ายรูปไปอยู่บอกว่าเออเดี๋ยวมันก็
ครับ
เดี๋ยวสบับไปสบับ เออถ่ายรูปไปอยู่
ทายไว้อยู่มาปูเอาปูทายไว้อยู่ท่านผู้ชม
ถ่ายถ่าย
เป็นชุดที่ปูส่งให้ผมป่ะครับ มีอยู่ที่ที่ปูส่งให้ผมทั้งไร่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลขขันน้ำมนต์หรือเปล่า
เออนี่ นี่มามันกลับกึ่งนะ
โอ้นี่ท่านผู้ชม อืม หา นี่เลขหาชัดอยู่ปูนี่
จับว่าเป็นหาก็เป็นสอง
หาเก้ายังนี่ปูบ่เป็นศูนย์ป่ะครับ
เนาะคือศูนย์
แต่ปูว่าเป็นเลขหนึ่งตัวนี้บ่ปู
มันติดกัน
มันติดกัน
หัวเล็กหัวเล็กเก่าอ่อนนะมัน
นี่แม่ปู
นะ
หาเก้าศูนย์
กระดาษแค่มันก็กระจอนอ่ะ
เดี๋ยวถ้าปูเดี๋ยวท่านผู้ชม
บ่เก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งอ่ะ
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เลขขันน้ำมนต์ปูนี่ท่านผู้ชมนี่ โอ้หาเก้าศูนย์ปูเห็นชัดอยู่นี่
มันเหลือพีแต่ตัวไทยเหรอ
เออเลขหาเก้าศูนย์อันนี้ก็เลขหนึ่งชัดอยู่ดินี่ขันเบิ้งทั้งนี้เป็นเลขหนึ่งท่านผู้ชม อืม แต่ว่าขันน้ำมนต์ท่านผู้ชมปูวาน้ำ พอดีญาติโยมเพิ่นมาหาปูเลยว่ามาขอน้ำมนต์เพิ่นก็เลยเทให้ญาติโยมไปแล้ว นะครับ ก็เลยก็เลยตัวนี้บ่อยู่บ่าวเฒ่ามาบ่ทัน อืมก็เลยแต่ว่าปูกระทายไว้อยู่ อืม หาเก้าหนึ่งบ่ปู
หาเก้าหนึ่ง
นี่หาเก้าหนึ่ง
หาเก้าหนึ่ง สองเก้าหนึ่งนี่แหละ
อืมแต่ว่าบ่เป็นเลขศูนย์บ่ปูนี่คือกลมคักเท่นี่ นี่ไหมครับ
ว่าอันเดียวหัวอะไรมันอะไรนะ
ครับ นี่ปูนี่
มันเป็นหัวเลขเด่นหัวเลขเก้าหัวเลขหกนั่น
อืมเอานี่เลขหาที่ปูนี่
จับแล้วมันนะ
อันนี้เลขเก้านี่เลขศูนย์นี่เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้
เราแต่เป็นสิว่า
ครับ อืม
อย่างนั้นว่าเราแต่เป็นสิ มันก็พิษที่ละตัวนะ
ครับ
ปูทายไว้ให้เบิ่งอยู่นะคะท่านผู้ชม
งวดได้งวดนั่น
<laughs> เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนเลขขันน้ำมนต์ให้ได้อพี่น้องเด้อ
สี่งวดห้างวดไม่กันน้ำออกแต่ฟองขาดไปเลย
ครับ จะว่าเป็นหาเก้าศูนย์กับหาเก้าหนึ่งบ่ปู
ประมาณนี้
ครับ ปูว่าหาเก้าหนึ่ง
ต่อเลขหาเนี่ยงามอีหลีเนาะค่ะ
เป็นเลขห้ามันเป็นเลขสอง
ครับ
กำกึ่งนะ
มันบ่เป็นหาเก้าหนึ่งกับหาเก้าศูนย์บ่ปู
วังนี่แหละ
ครับแต่ว่าปูว่าหาเก้าหนึ่งกับสองเก้าหนึ่ง
แม่เพื่อไปหน้าเลขสองข้ามเป็นสอง
อ่าเอาท่านผู้ชมหาเก้าหนึ่งหาเก้าศูนย์ ปูว่าสองเก้าหนึ่งนํพี่น้อง
เราแต่ว่า
อ่ะเอา นะครับหาผู้ใดมักเลขขันน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อ
มีใครซ้ำ
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นเป็นหาเก้าหนึ่งกับ
แต่วันก็จะบนลอตเตอรี่เก้าหนึ่ง
ครับ ปูทานี้ถามักนี่เลขขันน้ำมนต์นี่มักมักตัวใดปู
อืม อืม หาเก้าหนึ่งนี่ละ
หาเก้าหนึ่งปูว่าท่านผู้ชมเอานะครับอันนี้ก็ตีออกมาได้พี่น้องคือจังเห็น อ่าแต่ว่าเลขหนึ่งนี่ชัดอยู่กับเลขศูนย์เบาเถาว่า นะครับ ปู ถ้าให้เน้นในชุดนี่ปูให้ปูจะให้วงให้วงตัวใด นี่
นำมา
ย้ำให้เอโค้งสุดท้ายแล้ว
นำวงไปเลย
ตัวใดปู
สี่หนึ่งอะนะ ห้าสี่หนึ่งอะ
ห้าสี่หนึ่งนี่บ่ปู
วงเลยอ่ะ
อ่ะปูเน้นชุดนี้ได้พี่น้องเด้อ ห้าสี่หนึ่ง กับสี่หนึ่งกับหาหนึ่งเน้นบ่ปูตัวเน้น ครับให้เน้นทั้งสองตัวเลย ครับ อ่ะพี่น้อง
มันก็
ชุดนี้
ออกตัวจ่อน่ะ
จะจ่อเนี่ยปูว่า <laughs> ถ้าตัวร่องคือหาสี่ศูนย์สี่ศูนย์หาศูนย์แค่นั้นพี่น้องถ้าผู้ใดมักเลขขันน้ำมนต์กับหาเก้าหนึ่งหาเก้าศูนย์แต่ว่าปูว่าหาเก้าหนึ่งกับสองเก้าหนึ่งเท่านั้นที่พี่น้อง
ที่แต่ตัวไทยนะก็ อะไรแค่นั้นแค่นี้
แต่ว่าเบาเถาเอาว่าปูเอ้าปู
เดี๋ยวคำนวณ
มันมันเป็นวงกลมไหมปู ครับ อ่า นะครับเสียดาย อ้าวน้ำอย่างปูคือมีน้ำเปียก
มาหมอเขาสีน้ำมันให้เขา
โอ้น้ำปูพี่น้องแจ้งว่าเบาเถาว่าเอ้าคือเปียก เขาจะมาลดน้ำมนต์น้ำท่านผู้ชมอืมจังว่าบ่เห็นเหล็กจังว่าบ่เห็นไอ้
ขี่มาเห็นเล็กนึงมันมานอนอยู่แก่พี่พี่เล็กนึง
ครับโอ้ใส่ปู
แก่แก่พี่
ปูว่าเลขหนึ่งอยู่พี่
มันก็รู้
นี่แล้วผมมาเลขหนึ่งตัวนี้ชัดปูนี่นี่
ก็แล้วแต่
ตาปูว่าเลขหนึ่งตัวมุมนี่ตาเลขหนึ่งนี่ ท่านผู้ชมนี่ เบ้าเถาเห็นไหมครับ นี่ มันชัดที่ปูนี่ อันนี้เลขห้าอันนี้เลขเก้าอันนี้เลขศูนย์นี่ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าหนึ่งนี่พี่น้องแต่ปูว่าเห็นตัวนี้ปูว่าเป็นเลขสองปูว่า อ่า
บ่เป็นสองก็เป็นห้า
<laughs> ปูเลยว่าสองเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
มันมักเป็นนะมันเคยมันออกมา
ครับ อืม
เทียนนะ
อ่า
เป็นเลขสองก็เป็นเลขห้า
เอาแต่ว่าให้เน้นคือให้เน้นอ่า หาสี่หนึ่ง ชุดที่ปูให้ต้องวด ท่านผู้ชมห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อปูว่ากลับไปนำ ห้าสี่หนึ่งสี่หนึ่งห้า
เราลอตเตอรี่งวดนี้ดีเด้อมันออกข้างหน้าก็ได้ไหม
เอา
เพราะเห็นออกมาใหม่ไหมสามตัวทั้งหน้าไหมสามตัวทั้งหน้ารางวัลที่หนึ่งอะ
ได้ที่กันดิปู
ได้
อืม
ออกมาใหม่เด้
ออกมาใหม่บ่ปูเอ้าเบา
สลากพัดเห็นเขาเห็นเขาข่าวนะเขาว่าไม่
อ๋อเอาท่านผู้ชม
สลากพัดนะสลากพัดคล้ายๆว่า
แคปแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับปูเน้นให้หาซีหนึ่งนะผู้ใดมักขันน้ำมนต์กันนี่ครับห้าเก้าหนึ่งปูว่าหาเก้าหนึ่งกับสองเก้าหนึ่งเบาเถาเลยว่าปูคือเป็นเลขศูนย์ปูว่าเอากับหาเก้าศูนย์กันไว้นำต้องให้เน้นหางเดียวตัวนี้หาซีหนึ่งสี่หนึ่งหาพี่น้องสี่หนึ่งหาหนึ่งนะครับหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม นะครับให้โชคให้มัน กราบขอบคุณขอบคุณปู สาธุนะปูเนาะ ครับ <laughs> ให้ได้โชคพี่น้อง สวัสดีครับ